วันนี้ผมซ้อมมวยวันแรก ฟิตเลยวันนี้อย่างฟิตเลย
ได้
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเราช่องแฝดสยอง Channel ครับผม
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเราช่องแฝดสยอง Channel ครับผม
วันนี้เราอยู่ที่ค่ายมวยครับเอ้ยไม่ค่ายมวยเขาเรียกว่า
ยิม
ยิมยิมมวย
อ่า
เค ไนน์ เค ไนน์ มวยไทยฟิตเนสเอ้ยอะไร เค ไนน์ มวยไทยฟิตเนสยิมนะครับก็ยิมนี้ก็อยู่ใกล้บ้านเราเลยสองสามโล
อยู่ใกล้ สามโลประมาณสามกิโล
วันนี้ครับเราจะมา คืออะไรซ้อมมวยวันแรก
ซ้อมมวยวันแรกครับ
คือแบบ
หลังจากที่เราได้เซ็นสัญญาแล้ว
วันแรก เออหลังจากที่เราเซ็นสัญญาต่อยที่คนรู้กัน
อ่า
Idol Fight นะเราก็มาซ้อมมวยวันแรกเรามาดูเราก็รอดูกันว่าซ้อมมวยวันแรกจะเป็นยังไงตอนนี้เราก็อยู่ที่ยิมแล้ว
ใช่ ใช่ เราได้มาดูยิมนี้มารอบหนึ่งแล้วแล้วเนี่ย
ได้มาคุยกันรอบนึงแล้ว
ใช่วันนี้นัดมาซ้อมวันนี้
บอก ใช่วันนี้วันแรกมาดูมาดูยิมยิมอยู่ชั้นบนครับอันนี้อันนี้ชั้นล่างไม่ไม่มีอะไรเขาซ้อมกันชั้นบน เดี๋ยวเราไปหาครูอ่ะนะ
ใช่ นี่ครับนี่ครับ
นี่คือครู
นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผม
ซ้อมมวยวันแรก ฟิตเลยวันนี้อย่างฟิตเลย
ได้
ครูชื่ออะไรครับ
อ่าครูเบนซ์ครับ
ครูเบนซ์อันนี้ชื่อครูเบนซ์ครับ
ครูเบนซ์เป็น เอ่อเจ้าของยิมที่นี่
เจ้าของยิม
แล้วก็เดี๋ยวจะดูแลสอนให้
อืม
ครับ
ของจริงอ่ะก็คือวันนี้ซ้อมวันแรกเดี๋ยวรอดูเลยว่าจะเป็นสภาพไหนครับจะรอดเปล่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูยิมข้างบนดีกว่า โอเคขึ้นมา
ไม่รักการสั่งมาแล้วขึ้นบันไดเป็นโทษ
อ้าวนี่เราก็เจอครูอีกคนนึงแล้วครับ <laughs> อันนี้ครูชื่อครูอะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อครูฟ้างครับ
อันนี้อันนี้นักมวยของจริงเลยนะนี่นักมวยของจริงเป็นแชมป์อะไรมาครับ
อ่า
เป็นแชมป์มวยไทยโลกครับ
โอ้ย จริง ไปเดี๋ยวมาดูข้างบนดีกว่า
เอ้ยถามว่าอยู่อยู่ค่ายอะไรครับอยู่ค่ายอะไรครับ
อ๋อ นี่ครับ เอส ดี Academy ครับ
เอ้ยดี
ยินดีครับ
จบของจริงของจริง
ของจริงเจ้าของค่ายชื่อเดียวกันครับ นี่ครับคนคนก็คนก็จะ ไม่มีนะครับเพราะเรานัดไว้แบบดึกๆเลยอ่ะคือแบบ
ใช่
train เดี่ยว train เดี่ยว
พูดเรื่องเสียงไม่ได้
เออแล้วเสียงก็คือพอดีฝนตกเสียงเลยดัง
แล้วก็ยิมที่นี่ครับอยู่ที่แถวๆใกล้ๆมอกรุงเทพเลยนะครับนักศึกษาคนไหนในมอกรุงเทพสนใจที่จะมาเรียนต่อยมวยก็มาที่นี่ได้
เออ ได้ทุกเพศทุกวัยได้หมดใช่ไหม
ใช่
อยู่ใกล้ๆมอกรุงเทพอยู่อยู่ก่อนถึงมอกรุงเทพก่อนถึงไทยวัสดุมอกรุงเทพอะครับ
ใครสนใจทักมาหาผมได้
นี่นี่ใครใครสนใจก็นี่เพจเพจแปะเพจไว้
อืม
เพจไหนตรงนี้ตรงนี้นี่คือเพจเพจเลยตรงนี้เลยครับ อันนี้อันนี้คือเพจของยิมนี้ครับย้ำนะครับว่าอันนี้คือยิมไม่ใช่ค่ายมวยนะครับ
ไปหาครูก่อนไปหาครูก่อนเราต้องไป warm
เออไปหาไปหาครูก่อนไปหาครูก่อน
โอเคเราเราจะไม่คุยกับกล้องแล้วครับเราจะไปเรียนแล้วนะครับ
ขออภัยเรื่องเสียงด้วยฝนตกครูบอกอันดับแรกคือต้องวิ่งวอร์มก่อนครับ
ให้เลือดมันร้อน
ฟิตด้วยโอ้ยฟิตแต่วันแรกอะ ก็อันนี้เราวิ่งห้านาทีก่อนนะครับคือเป็นเป็นการวอร์ม
วิ่งตามวิ่งตาม
ต้องเขาวิ่งด้วย
กระดาษไม่มี
เอาพูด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 มึงไม่เอาการสั่นหรอวะจะได้แบบ smooth smooth
โอเคครับเราก็ได้วิ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไป
เขาบอกต่อไปให้ไปโดดโดดยางตอนแรกผมคิดว่าโดดยางต้องเป็นแบบนี้อันนี้คือโดดยางของจริงนี่ อย่างนี้ได้เหงื่อดีอย่างนี้ได้เหงื่อ อันนี้ตัวแข่งอันนี้ตัวซ้อมอันนี้คือคู่ซ้อมคู่ซ้อม
ซ้อมเสร็จน้ำเงินอีก
ฮะ เอาจริงคือคลิปเนี่ยเราจะลงช้าหน่อยเพราะเราต้องลงหลังที่ Idol Fight เขาประกาศคู่ชกใช่ปะคือตอนนี้ผมไปเซ็นสัญญามาแล้วแล้วก็ถามค่ายเลย แต่คลิปอะต้องรอต้องรอว่าประกาศคู่ชกเราถึงจะลงได้ใช่ไหม โอเค ได้เลยนะตึงเลยนี่ เฮ้ยโอเค ได้เหงื่อละ
ทำอะไรต่อต่อไปทำอะไรต่อ
พันมือ ครับ ตอนนี้เราพันมือครับ แล้วเรียบร้อยดูดูดู ย้ำครั้งแรก ต้องให้ครูพันให้พันไม่เป็น ต่อไปครู เขาจะให้ทำอะไรต่อรอดู
จะสอนพื้นฐานหมัดก่อนนะครับ
อันนี้คือพื้นฐานครับ ย้ำครับวันแรก ย้ำครับวันแรกพวกพวกพวกเป็นแล้วก็ไม่ต้องเม้นว่าว่าเออไปทำอย่างงู้นผิดอย่างนี้คือผมวันแรกครับเข้าใจนะครับคือผิดก็คือผิดเดี๋ยวเรียนรู้ไปเรื่อยๆใช่ โอเคครับ นี่ครับไอ้วัด
อ๋อเสียเชิงหมดอ๋อเขาเห็นเสียเชิงหมดนี้
เอาวันนี้ แบบเบาๆพอเดี๋ยวร้อง เบามากเลยต้องร้อง คือเบาเกินนะ เดี๋ยวไปลองต่อยกระสอบทราย
น้ำ ตอนนี้ก็พักกินน้ำสักครู่ ขอก่อนขอก่อนขอก่อนไปชุบ เดี๋ยวให้บุ๊มันต่อยเป้าก่อนผมก็ดูเชิงมัน นี่แหละครับนักนักชกของเรานะครับ
แม่ ไม่ทันได้กิน
ไม่เท่าไหร่ <laughs> โอ้ย เฮ้ยวันแรกมันอย่างนี้นี่เอง ดูไอ้มาต่อไป เหนื่อย เห็นเห็นแค่นี้นะ วันแรกเหนื่อยจริงครับน้องๆน่าจะพอแค่นี้แหละเดี๋ยวต่อไปก็น่าจะ ยืดกล้ามเนื้อ เฮ้ยไม่เท่าไหร่ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยดูดู ไม่เหนื่อยเลยจับมือจับมือ ไม่เหนื่อย นี่ครับในระหว่างที่รอมาซ้อม เอาหนักสุดเลยรับกัน
อะไร นี่
ไม่ไหวอะหนักสุดอะ ไปเดี๋ยวไปวอร์มเลยนี่ครับตอนนี้เราก็ พอสมควรแล้ววันแรกแบบเซิร์ฟเซิร์ฟก็วอร์มเลย โอเค วันนี้ก็จบจบไปแล้วนะ เฮ้ยแต่ว่าปิดคลิปข้างในห้องนี้ดีกว่าเสียงดัง
โอเคครับวันนี้เราก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับน้องๆ
โอเคครับก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยวันนี้คือวันแรกคือเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนวันนี้ครับเรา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 แค่มาเรียนรู้พื้นฐานคือแบบ basic อะ ฟุบฟุบเนี่ยฮะฟุบฟุบ
แล้วทำไมต้องให้กูมายืนนิ่งๆอย่างเงี้ยเอาเดี๋ยว
เนี่ยไอ้โน่ไอ้โน่มาแล้ว มามันมาตอนจบคลิปพอดีอ่ะคิดดูดิ มาตอนจบคลิปพอดีเลย ก็โอเค วันนี้คือวันแรกครับมาช่วยเป็นคลิป
วันนี้คือวันแรกครับ เออก็ติดตามเราไปเรื่อยๆดูการพัฒนาของเราเกี่ยวกับการซ้อม
ก็ ไอ้โบ๊ทไม่เอาจริงนะครับ ไม่พูดเยอะเจ็บคอไม่ใช่แค่โบ๊ทเจ็บคอผมก็เจ็บคอผมขี้เกียจโม้
เออ
เออสำหรับวันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เฮ้ยไม่ส่งให้กูอ่ะไอ้
ไม่ต้องแล้วแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพจแฝดสยอง Channel ด้วยนะครับผม โอเค
เฮ้ยอย่าลืมไอ้นี่ด้วย
อ้าว
แล้วก็ไอ้นี่ด้วยใครสนใจอยากมาออกกำลังกายเล่นซ้อมมวยก็ทิ้งทิ้งเพจไว้ตรงนี้เลย ติดต่อมาได้ครับถ้ามาก็อาจจะเจอเราเพราะเรามาบ่อย
ใช่ใช่ผมมาบ่อย
ใช่ถ้ามาก็เจออยู่เนี่ยย่าน
รังสิต
บอกกรุงเทพอ่ะใกล้ๆมากรุงเทพอะไรเราไม่รู้อ่ะก็อยู่ใกล้บ้านผมอ่ะรู้แค่นั้นไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ